เอาละครับเรามากันที่
Cruzeiro e América Mineiro.
ศึกแข่งลูกแก้ว
O juiz vai autorizar a qualquer momento, semifinal, primeiro jogo.
วิบากมหาปลัยครับผมมาอยู่กันที่ทางหน้าของคู่ครู เซโร่เจอกับ
E o juiz autoriza.
เอเมริกาเอ็มจีและตอนนี้ครับมาที่
Já vem no primeiro setor, já veio pro labirinto.
phase แรกครับ เจอกับการไหลวังวนกันก่อนครับแบบนี้กับลูกแก้วทั้งสอง
São 7 funis. Chegou primeiro América Mineiro, saiu bonito do sétimo funil.
ลูก ดูเหมือนทางฝั่งของอเมริกา เอ็มจีจะได้เปรียบมากครับเนื่องจากว่าลูกแก้วไหลมา
Chamou o elevador de engrenagem.
อย่างต่อเนื่องและดูการวนมาในแต่ละ
Tem 2 elevadores e 7 funis.
phase ครับ ผ่าน phase ฟันเฟืองมาได้และกำลังมาเจอวังวน
América Mineiro já tá no sexto. Cruzeiro ficou para trás, tem que encurtar a distância, não conseguiu contato físico ainda no sexto funil.
ลำดับที่ 6 โอ้แล้วยังคงไหลแบบต่อ เนื่องครับเหมือน จะไม่มีสะดุดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ดูครับ
América Mineiro já foi pro quinto funil, vai chamar o elevador, teve o contato físico.
ในช่วงของฝั่งลูก แก้วของครูเซโร่เอง ก็ตามมาติดๆครับแล้วตอนนี้ มาอย่างรวดเร็วโอ้โหแล้วกำลัง
Cruzeiro chegou o contato físico no quinto funil e passou.
slow เข้าไปแล้วกรุ๊ปวงในแซงขึ้นมาได้ครับเอาครับแบบนี้
Cruzeiro passou,
มีลุ้น
o América Mineiro chamou o segundo elevador.
มากันที่เฟสต่อมาครับตอนนี้เป็นเฟสของ ทางบันไดวิบากครับ
Agora os dois subindo o elevador para o quarto funil.
โอ้โห แล้วดูครับไม่มีการ สะดุดแม้แต่เล็กน้อยครับและยัง คงเป็นครูเซโร่ที่
Comentem, galera, você
รักษาโอกาสในการขึ้น
que está assistindo, comentem muito qual o seu time aí e o time que você está torcendo.
มานำได้ครับแต่ นี่ครับมาที่วังวน หลุมอีกแล้วครับ วังวนที่ปราบเซียนมากครับ
Coloque nos comentários, tá bom?
จะมีโอกาส ได้พลิกหรือเปล่าทางด้านของอเมริกา
Vamos lá, vamos ver se o jogo acontece daqui a alguns minutos aí, algumas horas,
เอเมริกา เอ็มจีจะมาแล้ว slow กลายเป็น ครูเซโร่ตัดหน้าครับโอ้โหแล้วมา
minutos.
ได้ดีจริงๆ
E aí pode ser, vamos ver se as bolinhas vão dar o resultado.
มาที่ วังวน 3 ครับจะเข้าสู่เฟสสุดท้ายแล้วครับและยัง คงเป็นครูเซโร่เข้ามาต่อเนื่องโอ้โหแต่ไหล
Por enquanto, tá o Cruzeiro, de Cruzeiro já passou do 2, fez uma jogada bonita, foi pro último funil.
ครับ ยาวๆ มาที่เฟส สุดท้ายครับตัดสินแล้วว่า ใครจะเข้าเส้น
América Mineiro chegou, deu o toque físico ali, agora
ชัยจะเป็นเอริ ก้าหรือเคลเซโร่
quem descer primeiro já garante
และจังหวะ slow สุดท้ายจะเป็น
uma
จังหวะตัดสินครับมาครับ
grande vantagem pro segundo jogo.
slow มาจังหวะนี้
Quem que vai descer é o Cruzeiro!
ตัดหน้าเป็นครูเซโร่ครับเข้าเส้นชัยไปโอ้โหทำได้ดีจริงๆครับ